สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับบทเรียนเรื่องสระอึนะคะ วิธีการเขียนสระอึนะคะ มี 3 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็ลากเส้นโค้งจากทางด้านขวามือนะคะ มาทางด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วก็ลากเส้นโค้งนะคะ กลับไปทางด้านขวามืออีกครั้งหนึ่ง ในขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็เขียนเส้นโค้งเป็นรูปวงกลมนะคะ นี่ก็คือการเขียนสระอึนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะ สระอึเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำ ข้อ 1 หึ อ่านว่า หอ อึ หึ ข้อ 2 รึ อ่านว่า รอ อึ รึ ข้อ 3 ฮึ อ่านว่า ฮอ อึ ฮึ ข้อ 4 ตึ อ่านว่า ตอ อึ ตึ ข้อ 5 ลึ อ่านว่า ลอ อึ ลึ ข้อ 6 บึ อ่านว่า บอ อึ บึ ข้อ 7 ยึ อ่านว่า ยอ อึ ยึ ข้อ 8 นึ อ่านว่า นอ อึ นึ ข้อ 9 สึ อ่านว่า สอ อึ สึ ข้อ 10 จึ อ่านว่า จอ อึ จึ เกม เปลี่ยนภาพเป็นพยัญชนะแล้วอ่านเป็นคำ ข้อ 1 นะคะ นอหนู สระอึ ผสมกับกอไก่ จะอ่านว่าอะไรดีคะ นอภาพหนูก็ต้องอ่านเป็นเสียงนอหนู นอ อึ กอ นึก ถูกต้องไหมคะ ถ้าคนไหนทำถูกแสดงว่าเริ่มเข้าใจการเปลี่ยนรูปภาพเป็นพยัญชนะแล้วนะคะ แสดงว่าเก่งมากเลย ทีนี้ข้อที่ 2 ถึงข้อสุดท้ายให้นักเรียนตั้งใจตอบอย่างแคล่วคล่องว่องไวรวดเร็วเลยนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อ 2 กันเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ พร้อมไหมเอ่ย อ่านได้ใช่ไหมคะ ถ้าอ่านได้มาดูเฉลยเลย ตึก ตออึกอ ตึก ในข้อที่3นะคะ เรามาอ่านภาพไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ เริ่มเลย สอ อึ กอ สึก ข้อที่4ดอ อึ กอ ดึก ข้อที่5ฮอ อึ ดอ ฮึด ข้อที่6นะคะ ถอ อึ งอ ถึง ข้อที่7ดอ อึ งอ ดึง ข้อที่8นะคะ จอ อึ งอ จึง ข้อที่9ยอ อึ ดอ ยึด ข้อที่10ซอ อึ งอ ซึง ไม้โท ซึ้ง ข้อที่11ผอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้ง ข้อที่12นะคะ บอ อึ งอ บึง ไม้โท บึ้ง ข้อที่13คอ รอ อึ งอ ครึง ไม้เอก ครึ่ง ข้อที่14นะคะ ฝอ อึ กอ ฝึก ข้อที่15ลอ อึ กอ ลึก ข้อที่16นะคะ หอ มอ อึ กอ หมึก ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำสระอึกันนะคะ นออึกอนึก ดออึกอดึก ตออึกอตึก ลออึกอลึก สออึกอสึก ปออึกอปึก ฝออึกอฝึก ดออึงอดึง ขออึงอขึง ตออึงอตึง ออึงออึงไม้เอกอึ่ง พออึงอพึงไม้เอกพึ่ง ถออึงอถึง ยออึดอยึด บออึกอบึก หอมออึกอ ผออึงอผึงไม้โทผึ้ง บออึงอบึงไม้โทบึ้ง ตออำตำ ลออึงอลึง ตำลึง รออะงอรัง ผออึงอผึงไม้โทผึ้ง รังผึ้ง ออึงออึงไม้เอกอึ่ง ออางออางไม้เอกอ่าง อึ่งอ่าง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านคำที่ใช้สระอึนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจและอ่านได้ทุกคำเลยนะคะ ถ้านักเรียนอยากอ่านได้คล่องนะคะ ก็ฝึกอ่านทวนซ้ำบ่อยๆ แล้วลองฝึกอ่านอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูก็ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ